เอ็งต้องหาเด็กมาให้ข้าสามคน
เด็กสามคนพี่เอาไปทำอะไร
เอ็งไม่ต้องรู้หรอก
เอ้ยพี่ ผมจะได้รู้ไงจะได้ผมเอามาให้พี่ต้องตอบก่อนว่าพี่เอาไปทำอะไร แล้วมีข้ออื่นไหม
มีแค่สามข้อ ถ้าเอ็งหามาได้ เอ็งจะอยากได้อะไรข้าจะหาให้เอ็งหมดเลย
อ่า
จะเป็นบ้านหรือรถทรัพย์สินเงินทอง ข้าก็จะหาเอง
เอาดี สวัสดีครับผมตั้ม TUM ครับทุกคนซึ่งวันนี้ทุกคนผมก็เข้ามาอยู่ในป่านะแล้วก็วันนี้ทุกคน ผมก็จะไปหาไอ้เพชฌฆาตนะที่ รอบที่แล้วทุกคนที่มันจับเด็กเลี้ยงแก่ไว้นะแล้วก็ผมไปช่วยน้องนะก็คือรอบเนี้ยผมจะไปดูว่า มันอยู่หรือเปล่าหรือว่ามันจับเด็กตัวไหนเด็กคนไหนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะทุกคนแล้วก็วันนี้ผมก็มาเป็นช่วงเช้าแล้วนะทุกคนก็เป็นเวลาเก้าโมงกว่าเลยทุกคนแต่ แสงอาทิตย์ไม่ค่อยจะมีนะเพราะว่า ผมว่าฝนน่าจะตกเพราะว่าเมื่อคืนนี่คือตกหนักมากแล้วก็ฟ้าร้องดังด้วยทุกคน โอเคครับทุกคนก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็น กำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคนไปรับชมคลิปกัน ตอนนี้เลยนะทุกคนผมก็จะ ขึ้นลองไปหามันดูนะทุกคน แต่ผมเห็นใช่ไหม ผมว่ามันต้องมีอะไรกับเด็กแน่เลยแหละแบบว่า ต้องการเด็กอะไรสักอย่างแหละเพราะว่า รอบที่รอบแรกที่ผมเจอมันเลยนะ มันบอกไว้นะ มันขอตัวน้องคนป่าทุกคน มันบอกขอขอได้ไหมเด็กคนนั้นนะผมก็บอกว่าน้องผมอะไรต่างๆนะผมก็อ้างไป นั่นแหละทุกคนแล้วก็มาเจอรอบนี้ใช่ไหม ตอนที่ผมปล่อยเด็กใช่ไหมปล่อยน้องไอเด็กเด็กเลี้ยงแก่นั่นน่ะ มันโมโหใหญ่เลยทุกคนผมก็เลยวิ่งออกไปเลยเพราะว่า มันน่าจะจับเด็กไปทำอะไรสักอย่างผมว่านะ ผมเนี่ยต้องไปดูมันทุกคนว่ามันอะ จับใครอีกหรือเปล่าถ้าจับนี้ผมจะได้ช่วยนะทุกคนเพราะว่า ผมว่ามันเนี่ยไม่รู้ใช่เพชฌฆาตหรือเปล่าแต่ทุกคนแบบ ก็คือแบบแทบจะไม่มีเลยนะแบบอาวุธอะไรต่างๆไม่มีเลยเหมือนคนแบบว่าเหมือนโดนใช้มาทุกคน น่าจะพวกสั่งมา ผมว่าน่าจะเป็นพวกสั่งมาแหละ น่าจะพวกสั่งมันมาแหละ ต้องไปดูกันเลยทุกคน นี่เลยช่วงเช้านะพระอาทิตย์ก็ขึ้นประมาณนี้เลยทุกคน แต่นี่คือผมจะดูเห็ดไปด้วยดิ ว่าเมื่อวานเนี่ยทุกคน คนในหมู่บ้านผมเจอเห็ดแบบเยอะมากๆเลยนะ ไม่รู้ว่าแถวนี้จะขึ้นหรือเปล่ารอบที่แล้วผมมาผมก็หามองไปด้วยแต่ก็ไม่เจอนะ เดี๋ยวผมจะหามองทุกรอบทุกรอบนะ อาจจะฟุกเจอบ้างแหละ ใต้หินแบบเนี้ยหน้ามีนะเห็ดอะ เอาจริงๆนะทุกคนผมบอกเลยนะถ้าเห็ดเพชรไอ้นั่นน่ะมันคือแบบ คนทั่วไปไม่ใช่เพชฌฆาตนี่คือผม จะเล่นงานมันให้หนักเลยนะทุกคน ว่ามันน่ะ ถ้าเราไม่สั่งสอนใช่ไหมมันก็จะจับเด็กอยู่เรื่อยๆทุกคน ต้องรอดูวันนี้ ว่ามันยังไงจะลองเข้าไปคุยกับมันเลย ไอ้นั่นเห็ดอะไรวะ เห็นไหม น่าจะเป็นเห็ดเมานะ เห็ดมาริโอ ยุงก็เยอะด้วยนะที่นี่ อืมรกจริงทุกคนนะ รกมากๆเลยนะ เราเดินกันไปเงียบๆนะทุกคนจะไป ซุ่มดูมันก่อน เราจะไปดูตรงที่มัน มัดเด็กคนนั้นไว้นะ ถ้าไม่เจอจริงก็จะลองตะโกนเรียกนะแต่จะซุ่ม ซุ่มซุ่มก่อน ไปเงียบๆก่อนนะ แบบไม่ให้มันรู้ตัว เผื่อแบบไปเจอมันกำลังจับเด็กอะไรแบบนี้นะ จะเล่นมันทีเผลอได้อยู่ นี่นี่น่าจะใกล้ถึงแล้วแหละ ฟังเสียงทุกคนเพราะว่าปกติใช่ไหม ถ้าผมมาผมจะได้ยินเสียงแบบ เด็กโวยวายบอกให้ปล่อยให้ปล่อย รอฟังรอฟัง คงจะไม่มีนะ เพราะว่าถ้ามาเราจะได้ยินเสียงแบบเด็กขัดขืนนะเด็กบอกว่าให้ปล่อยอะไรประมาณนั้น แต่นี่คือเงียบ พี่
ไอ้หนุ่ม
มาทำอะไรพี่
ข้ามีข้อเสนอสามข้อ
เออพี่ไปนู่นก่อนไปตรงนู้นก่อนตรงนี้ผมมันมีหนามพี่มันมีหนามผมต้องยองไม่ถนัดออกไปข้างนอกก่อนได้ไหม อ๋อพี่จะ
ข้ามีข้อเสนอ
ใช่พี่ใช่พี่แป๊บหนึ่งพี่มีเรื่องจะคุยกับผมใช่ไหม
ออกมา
โอเคโอเค ตกใจเลยทุกคนเอ้ย ผมเห็นจะย่องมาใช่ไหมผมหันไปดูโหสะดุ้งเลยเมื่อกี้ วิ่งแทบไม่ได้นะเพราะว่ามันแคบมาก อ่าว่าไงครับพี่
ข้ามีข้อเสนอ มาสามข้อ
ครับผม
เอ็งอยากได้ไหม
คืออะไรพี่ผมอยากฟังก่อนอะ
เอ็งต้องหาเด็กมาให้ข้าสามคน
เด็กสามคนพี่เอาไปทำอะไร
เอ็งไม่ต้องรู้หรอก
เฮ้ยพี่ ผมจะได้รู้ไงจะได้ผมเอามาให้พี่ต้องตอบก่อนว่าพี่เอาไปทำอะไร แล้วมีข้ออื่นไหม
มีแค่สามข้อถ้าเอ็งหามาได้ เอ็งจะอยากได้อะไรข้าจะหาให้เอ็งหมดเลย
อ่า
จะเป็นบ้านหรือรถทรัพย์สินเงินทอง ข้าก็จะหาเอง
เอาดี ใช่เหรอ
ขอแค่เอง หาเด็กมาสามคน
อ่ะ ก่อนที่พี่จะหาบ้านรถทรัพย์สินเงินทองเลยน่ะพี่มีบ้านยัง พี่ ทำไมสตันอ่ะพี่
เอ็งดูถูกข้ากันไปแล้วรู้ไหม
ผมไม่ได้ดูดูถูกพี่ผมแค่ถามพี่ไงว่าพี่มีไหมแบบบ้านอะไรแบบเนี้ย ผมสงสัยอ่ะพี่จะเอาเด็กไปทำอะไร ใครสั่งพี่มาหรือเปล่าเนี่ย
เอ็งไม่ต้องรู้หรอก
ผมว่าพี่เนี่ยแปลกๆนะต้องมีใครสั่งมาแน่ๆเลยใครสั่งพี่บอกผมมาเลย
มันไม่มีใครสั่งข้าหรอก เอ็งจะรับข้อเสนอนี้ไหม
อืม ไม่รู้ดิพี่ผมอยากรู้กันนะว่าพี่จะเอาเด็กไปทำอะไร ถ้าพี่ตอบผมนะถ้าผมรู้ว่าจะเอาเด็กไปทำนู่นทำนี่ถ้าเป็นเรื่องที่ดีผมก็รับแต่ถ้าแบบว่าจะไป เรื่องไม่ดีอ่ะน่าไม่น่าจะรับอ่ะพี่
เอ็งแค่หาเด็กมาสามคน
อ่านี่ผมเข้าใจ เด็กกับผมหายได้แต่ผมอยากรู้ว่าพี่อ่ะจะเอาเด็กไปทำอะไร คุยกันก่อน ถือไม้อีกละใจเย็นพี่
บอกให้หามาสามคน
เอาไปทำอะไรอ่ะพี่
เอ็งแค่หามาสามคนเอ็งอยากได้อะไรบอกมาเลย
ผมอยากได้เมีย ล้อเล่นล้อเล่นพี่ล้อเล่น
หามาสามคน
อ่า ผมอยากรู้ก่อนนะว่าพี่จะเอาไปทำอะไร พี่ตอบผมมาข้อเดียวเลยถ้าผมเข้าใจปุ๊บ ถ้าเรื่องที่ดีผมก็รับให้ได้แต่ถ้าแบบว่าเรื่องไม่ดีนะก็ต้องคุยกันก่อนพี่นะ ตกลงยังไงพี่ พี่
แล้วเอ็งจะรับข้อเสนอนี้ไหม
อะไรนะพี่
เอ็งจะรับข้อเสนอนี้ไหม
ผมก็อยากรู้กันหน่อยว่าพี่อ่ะเอาเด็กไปทำอะไร ตอบผมได้ไหม เออพี่
ถ้าเอ็งอยากรู้ก็ตามมา
ผมสงสัยพี่สองข้อละเมื่อกี้สงสัยข้อหนึ่งข้อสองคือ ผมอยากรู้อ่ะพี่ ว่า อะไรนะ พี่ใช่เพชฌฆาตปะเนี่ย พี่ครับ
ดูนี่
ดูอะไรพี่ อะไรวะ ไหน ดูอะไร คืออะไรพี่
เอ็งเห็นตรงนี้ไหม
ครับ
นั่นแหละ
ทำไมพี่
เอาเด็กสามคน
อ๋อพี่จะมามัดตรงเนี้ย พี่มัดตรงเนี้ย โรคจิตไปเนี่ย
บอกให้หาเด็กมาสามคน
โอ้พี่เหมือนพี่เป็นโรคจิตเลยนะเนี่ย พี่จะเอาเด็กไปทำอะไร
ข้าจะเอาพวกมันมาบูชายัน
โอ้อย่างงี้ไปไกลๆพี่ไม่ต้องคุยกันเรื่องแบบนี้ ไปไกลๆเลยพี่เอ้ย ไม่คุยด้วยแบบเนี้ยไม่คุยด้วย เข้าใจนะผมไม่คุยด้วย
ข้อเสนอดีๆเองไม่เอาเหรอ
ไม่ครับ ดีตรงไหนวะพี่เอ้ย ไม่มีข้อดีสักอย่างเลย
เองอยากได้อะไรข้าจะหาให้เอง
ไม่เอา บอกเลยไม่เอาพี่
จะเป็นทรัพย์สินเงินทองอะไร บอกมา
ผม อ่าผมรู้ว่าพี่หาได้แต่พี่จะเอาเด็กไปอย่างนั้นมันไม่ได้เด็ สมมติใช่ไหมถ้าพี่มีลูกแล้วมีคนจับลูกพี่ไปพี่จะทำไง ตอบผมหน่อยดิ
เอ็งอย่ามาต่อรอง
โอ้พี่ผมถามพี่นี่ผมไม่ได้คำตอบพี่สักข้อเลยนะพี่ถามผมผมตอบพี่ได้อยู่นะ
หาเด็กมาให้ข้าสามคน
อืม เด็กสามคน แล้วพี่มีลูกมีเมียไหม พี่ มีลูกเมียหรือเปล่า
เอ็งจะถามอะไรนักหนา
ไม่อ่ะ ผมขอละผมไม่เอาทรัพย์สินเงินทองอะไรทั้งนั้น ถ้าพี่มีลูกมีเมียใช่ไหมผมขอลูกกับเมียพี่พี่เอาไหม กับเด็กสามคนอ่ะพี่เลือกอะไร เห็นไหมพี่ก็ตอบไม่ได้หรอกพี่ก็ไม่ชอบแบบว่า ยังไงอ่ะก็นั่นแหละพี่ พี่เอาไหมล่ะ
อย่ามาต่อรอง
ไม่พี่ เหมือนที่พี่ต่อรองกับผมไงพี่ชาย
ยอมไงกู
คุยกันก่อนสิพี่
หาเด็กมาให้กูสามคน
โอเค ได้ ได้นะ
มึงอยากได้กูจะให้มึง
ได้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 เอาดี ไม่ที่ผมบอกอ่ะได้ไหม
มึงอยากได้เอาไปเลย
ใช่เหรอ
มึงแค่หาเด็กมาให้กูสามคน
ผมว่าต้องมีคนสั่งพี่มาแน่ๆเลยเนี่ย
มึงอยากได้อะไรกูจะให้มึงให้หมด
โอเค วันไหนดีพี่นัดมาเลยผมจะได้เตรียม
วันไหนก็ได้
วันไหนก็ได้
แค่เด็กสามคน
แล้วพี่จะรอตรงนี้ตลอดเลยเหรอ ฮะ
กูจะล้อมอยู่นี้
รู้เรื่องรู้เรื่องเลยพี่ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
หาเด็กมาให้กูสามคน
ครับพี่
มึงอยากได้อะไรกูจะให้มึงให้หมด
โอเค เด็กสามคนใช่ไหมรุ่นไหนพี่รุ่นไหน
รุ่นไหนก็ได้ ไม่เกินสิบขวบ
ไม่เกินสิบขวบด้วย โอเคโอเคโอเค ไปแยกย้ายกันนะพี่นะ แยก
ถ้ามึงผิดคำสัญญากูจะเอาชีวิตมึง
จัดไปเลยครับพี่จัดไป เดี๋ยวผมจะออกไปคุยด้านนอกนะทุกคนไปอธิบายด้านนอกนะ ผมรอให้ไปก่อนโอเคพี่เดี๋ยวมานะพี่เดี๋ยวมานะ จัดไปพี่ รู้เรื่องเด้อ รู้เรื่องนะพี่เนาะ จัดไปพี่ ผมเข้าใจแล้วที่พี่พูด นั่นแหละทุกคน ก็ทุกคนโอ้ยเห็ด เห็ดเยอะมาก ก็ทุกคนน่าจะเข้าใจนะ นี่มันคือเชือกเลยนะทุกคนคนมาติดเต็มเลยนะ ไม่รู้นะมันอยู่ในป่าหรือไง อาจจะคนพวกเป็นวิ่งเปล่าทุกคน น่าจะเป็นคนวิ่งนะ อาจจะเป็นคนวิ่งอ่ะ เพราะว่าแถวบ้านผมก็มีแบบ อะไรแบบนี้ด้วยนะ เพราะว่าเดี๋ยวมีคนวิบากบ้าง วิ่งเทรลบ้างอะไรต่างๆเยอะเลยนะ ก็เดี๋ยวผมจะอธิบายตรงนี้นะทุกคน แต่เขาน่าจะไม่ได้ยินนะ ก็นั่นแหละทุกคนเขาเสนอมาให้ผมก็คือ หาเด็กให้สามคนใช่ไหม ผมบอกเลยผมไม่มีวันเอามาให้แน่นอนทุกคนแต่ จะแอบมาจัดการเขาดีกว่า เพราะว่า เดี๋ยวมันเจอเด็กคนอื่นมันจับไปแน่ๆคนเนี่ย ผมเลยต่อรองไปมั่วแต่ผมสัญญาเลยนะทุกคนผมจะไม่เอาเด็กมา อาจจะเป็นคลิปหน้าแล้วกันที่ผมมา มาอีกทีหนึ่ง เออเนี่ยมันต้องเจอแบบ ต้องเล่นมันแบบให้เข็ดนะทุกคนเพราะว่า ดูแล้วทุกคนมันไม่ได้แบบว่าจับเองนะน่าจะมีพวกใช้มันทุกคน น่าจะมีคนใช้มันแน่ๆเลยแหละ โอ้เป็นอย่างนี้นี่เองผมเริ่มรู้ละ ผมว่าแหละทำไมมันอยากอยากได้เด็กขนาดนั้นนะ เด็กเลี้ยงแกะถ้าไม่ช่วยวันนั้นนะทุกคนยังไงก็เสร็จมันแน่นอน ถ้ามันได้เด็กเลี้ยงแกะคนนั้นไปใช่ไหมก็เหลืออีกสองคน อืมรู้เรื่องเลยรู้เรื่อง งั้นทุกคนผมจะกลับบ้านก่อนเดี๋ยวกลับ ไปเตรียมตัวที่จะมา ยังไงก็ต้องจัดการมันแน่นอนทุกคน แต่ผมว่าน่าจะไม่ยากเท่าไหร่คนเนี่ย เพราะว่า ผมใช้แรงที่ผมมีนะมันก็แบบแย่แล้วอ่ะทุกคนทั้งตีทั้งอะไรนะทุกคน ก็นั่นแหละทุกคนเดี๋ยวผมจะน่าจะปิดปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยทุกคนท่านใดที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็น กำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคนงั้นไว้เจอกันในคลิปหน้าเลยครับทุกคนบ๊ายบายครับ